สำหรับวันนี้ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับสัตว์สามสหายนะว่า สัตว์สามสหายเนี่ยมันมีเรื่องราวมัน เกิดมาจากอะไร นะ เรื่องราวโดยย่อก็คือ เป็นเหตุที่ เมื่อพระศาสดาเนี่ย ทรงเดินทางไปต่างเมืองเนี่ยแล้วก็ มีผู้ติดตามไปด้วย แล้วก็มีผู้ที่ไปล่วงหน้าก็มี แล้วก็ไปจับจองกุฏิกัน แล้วพระสารีบุตรเนี่ยเมื่อ ไปถึงเนี่ยก็ ไม่มีที่พักนะก็ต้องมาพักค้างแรมที่ โคนไม้ และพระศาสดามาพบเข้านะ ก็เลยถามเหตุก็บอกว่าเนี่ย กุฏิเต็มหมดนะถูกจับจองหมดนะ พระองค์ก็เลยบัญญัติออกมาว่าเนี่ยต้อง ต้องมีอาพาธนะถึงจะ จับจองได้ พอครั้งถัดมาก็ ก็ อาพาธกันหมดเลย นะ พระองค์ก็เลยบัญญัติอีกว่าต้องมีอาพาธหนัก นะ พอต่อมาก็ พระสารีบุตรก็ ยังต้องมานอนโคนไม้อีก นะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ พระศาสดาได้ ถามเรื่องของ อาหารที่เลิศน้ำที่เลิศเสนาสนะที่เลิศนะว่า ควรเหมาะแก่ภิกขุประเภทใด สาวกก็ตอบกันมาว่าควรเหมาะกับภิกขุประเภทนี้นี้นี้ ซึ่งก็ไม่ได้ตรง นะพระทัยของพระศาสดานะหรือไม่ได้ตรง กับสัจจะความจริง พระองค์ก็เลยบอกถึงว่า ควรจะเป็นลำดับความ แก่อ่อนลำดับพรรษาลำดับของผู้ที่ อุปสมบทก่อนอย่างนี้นะ เราก็เลยยกตัวอย่างเรื่องสัตว์สามสหายมาให้ ได้ทราบนะอันนี้ก็จะให้ พวกเราได้ทราบ นะ พระศาสดาถามว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไรควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศ ภิกขุบางพวกกราบทูลอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าภิกขุใดบวชจากตระกูลกษัตริย์ ภิกขุนั้นควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศ ภิกขุบางพวกกราบทูลอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้า ภิกขุใดบวชจากตระกูลพราหมณ์ ภิกขุนั้นควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศ บางก็บอกว่าเป็นภิกขุที่บวชจากตระกูลข้าบดี บางก็บอกว่าภิกขุใดทรงจำพระสูตรได้บางก็บอกว่าภิกขุใดทรงจำพระวินัย บางก็บอกว่าภิกขุใดเป็นธรรมกถึกบางก็บอกว่าภิกขุใดได้ปฐมฌาน บางก็บอกว่าภิกขุใดได้ทุติยฌานนะ ไปจนถึงว่า ภิกขุใดได้เป็นโสดาบันแล้วก็ไล่เลียงไปจนถึง ได้ความเป็นอรหันต์ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ ไม่ไม่รับรองเลยนะ ทีนี้ พระองค์ก็เลยยกเรื่องของสัตว์สามสหายขึ้นมา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ได้รับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งอยู่แถบหิมพานต์ สัตว์สามสหายคือนกกระทา ลิงช้าง อาศัยต้นไทรใหญ่นั้นอยู่ ทั้งสามสัตว์นั้นมิได้เคารพ มิได้ยำเกรงกัน มีความประพฤติไม่กลมเกลียวกันอยู่ จึงสัตว์สามสหายนั้นได้ปรึกษากันว่า โอ้พวกเรา ทำอย่างไรจึงจะรู้ได้แน่ว่าบรรดา พวกเราผู้ใดเป็นใหญ่โดยกำเนิด พวกเราจะได้สักการะเคารพนับถือบูชาผู้นั้น และจะได้ตั้งอยู่ในโอวาทของผู้นั้น จึงนกกระทาและลิงถามช้างว่าสหาย ท่านจำเรื่องเก่าอะไรได้บ้าง อืม นะ ไอ้นกกระทากับลิงก็มาถามช้างว่าเออช้าง เป็นไงจำเรื่องเก่าอะไรได้บ้างนะไอ้ช้างว่ายังไงไอ้ช้างว่าอย่างนี้ นะ ช้างตอบว่า สหายทั้งหลายเมื่อฉันยังเล็ก ฉันเดินคล่อมต้นไทรนี้ไว้ ในหว่างขาหนีบได้ ยอดไทรพอระท้องฉันฉันจำเรื่องเก่านี้ได้ดังนี้อืม ไอ้ช้างก็เปิดประเด็นมาตัวแรกเลยบอกว่าเนี่ย สมัยฉันเด็กๆนะ เนี่ยไอ้ต้นไทรต้นเนี้ย แหมมันละท้องฉันนะยอดมันเนี่ยนะนะอ่า แล้วมันก็เดินได้อยู่ระหว่างขาหนีบมันเนี่ยอืม อ่าทีนี้ก็จะวัดกันละ ว่าไอ้ไทรต้นเนี้ยนะใครจะเห็นก่อนเห็นหลังนะอืมนกกระทา กับช้างถามลิงว่า สหาย ท่านจำเรื่องเก่าแก่อะไรได้บ้าง นะ ลิงตอบว่าสหายทั้งหลาย เมื่อฉันยังเล็ก ฉันนั่งบนพื้นดินเคี้ยวกินยอดไทรนี้ฉันจำเรื่องเก่านี้ได้ดังนี้อ้าวใครแก่กว่ากัน นะอ่าไอ้ลิงนี่นะ นกกระทากับช้างมันก็ถามลิงเออลิงเป็นไงจำเรื่องเก่าอะไรได้บ้างลิงมันก็นี่แหละยกไอ้ต้นไทรที่ช้างบอกนี่แหละนะ ว่าสมัยมันยังเด็กเนี่ย มันนั่งด้วยนะอืมมันนั่งเนี่ยมันต้องเตี้ยกว่าท้องช้างเยอะเลยนะเพราะลูกลิงอะนะ ลิงตัวเล็กลิงยังเด็กๆสมัยมันยังตัวเล็กๆเนี่ย มันนั่งด้วยนะแล้วมันก็เด็ดยอดไทรนี้กินอืม โอ้โห ใครใครเจอต้นไทรเล็กกว่ากัน ลิงใช่ไหม เออ ลิงเห็นตั้งแต่ต้นยังนิดๆเลยไอ้ช้างเนี่ย ช้างเด็กมันก็ตัวโตนะท้องมันก็คงสูงกว่าลิงแล้วลิงไม่ใช่ยืนนะลิงนั่งด้วยนะลิงเด็กแล้วนั่งนะแล้วเด็ดยอดกินนะไอ้ยอดก็ต้องเตี้ยกว่าลิงนั่งอีกใช่ไหมเอาวิเคราะห์ดูดีๆนะอ่า ดังนั้น ไอ้ลิงเนี่ยเห็นต้นไทรเนี่ย ก่อนช้างนะอ่าต้นไทรต้นนิดเดียวเอง อืม ทีนี้ ต่อมาปุ๊บไอ้ลิงกับช้างก็เลยถามนกกระทาบ้างอืม ลิงและช้างถามนกกระทาว่าสหาย ท่านจำเรื่องเก่าแก่อะไรได้บ้าง นกกระทาตอบว่าสหายทั้งหลาย ในสถานที่โน้นมีต้นไทรใหญ่ ฉันกินผล จากต้นไทรใหญ่นั้นแล้ว ได้ถ่ายมูลไว้ณสถานที่นี้ นะ ต้นไทรนี้เกิดจากต้นไทรใหญ่นั้น เพราะฉะนั้นฉันจึงเป็นใหญ่กว่าโดยกำเนิด อืม นะ โอ้โหนกกระทาเกทับหมดเลยนะทีนี้จบเลยลิงกับช้างนะ ไว้ต้นไทรเนี่ยสมัย มันเนี่ยนะมันกินลูกจากต้นไทรใหญ่ต้นโน้นนะ อ่าแล้วบินมาเนี่ยขี้อยู่ตรงนี้แล้วต้นไทรเนี่ยเกิดจากตรงนี้เห็นตั้งแต่กำเนิดนะก่อนเกิดต้นนี้อีกอ่ะนะ เห็นนะอืมนี่การวัดหน่วยเวลา ดังนั้นแต่ก่อนมันไม่มีนาฬิกานะใช่ไหมอืม แต่ก่อนไม่มีนาฬิกา เขาจะวัด ระยะเวลากันยังไงก็คือดูดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็ดูความเสื่อม ความเจริญ นะการเกิดขึ้นของระบบธรรมชาตินี่แหละอ่าอันนี้ก็อิงเอาต้นไม้ไงอ่านี่ก็อิงเอาต้นไม้ว่าเออต้นไม้ นะไอ้นี่เห็นยอดเนี่ยละท้องมันไอ้นี่ตอนเด็กๆนั่งเคี้ยวยอดไอ้นี่เห็นตั้งแต่เป็นเมล็ดมาเลยเนี่ยโอ้โหนะตั้งแต่มัน รู้เลยว่าไอ้เมล็ดตรงนี้มาจากไทรต้นไหนนะแล้วก็เกิดมาอย่างนี้ ดังนั้น ใครแก่สุด นกกระทานะนกกระทาแก่สุดอืม เกิดก่อนเขาเพื่อนนะ ทีนี้พระองค์ก็ตรัสต่อว่า ลิงกับช้างได้กล่าวกับนกกระทาว่า บรรดาพวกเรา ท่านเป็นผู้ใหญ่กว่าโดยกำเนิด พวกเราจักสักการะเคารพนับถือ บูชาท่าน และจะตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน อืมเห็นนะ เริ่มมีอะไร เริ่มมีกุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ นะ อันนี้ฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำเนี่ยก็มีหลากหลายนะมีหลากหลายเกณฑ์อันนี้คือเกณฑ์อะไรเกณฑ์โดยกำเนิดอืมนะ เกณฑ์โดยกำเนิดการเกิดขึ้นมาเนี่ยดูโลกเนี่ย นะ ว่าใครเนี่ย เกิดมาก่อนกันนะดังนั้นนกกระทาก็เกิดก่อน นะตามด้วยลิง ตามด้วยช้างอืม จากนั้นพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย นกกระทาได้ให้ลิงกับช้าง สมาทานศีลห้า และตนเอง ก็ประพฤติสมาทานในศีลห้า สัตว์ทั้งสาม มีความยำเกรงกัน มีความประพฤติกลมเกลียวกันอยู่ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย วัดจริยานี้แล ได้ชื่อว่า ติตติริยัง นามะ พรหมจริยัง อันนี้ก็ อ่านตามชื่อในบาลีเลยนะ ในภาษาไทยจะใช้คำว่าติตติริยะพรหมจรรย์ นะ พระองค์ตรัสต่อว่า คนเหล่าใดฉลาดในธรรมะ ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ ย่อมเป็นผู้อันมหาชนสรรเสริญ ในปัจจุบันนี้ ทั้งสัมปรายภพของคนเหล่านั้นเป็นสุคติแล เห็นไหมว่า ข้อประพฤติ ปฏิบัติในเรื่องของความอ่อนน้อมเนี่ย เป็นสุคติภูมิเป็นภูมิของสุคติ เป็นอารมณ์ที่ทำให้เกิดสุคติขึ้น นะ ดังนั้นการที่เรามีความอ่อนน้อมมีความนอบน้อมเนี่ย ไม่ได้เสียหายอารมณ์นี้เป็นอารมณ์สุคติ ให้เกิดสุคติโลกสวรรค์ขึ้น พระองค์ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลาย แท้จริงสัตว์เหล่านั้นเป็นดิรัจฉาน ยังมีความเคารพ ยำเกรงกัน มีความประพฤติกลมเกลียวกันอยู่ การที่พวกเธอเป็นบรรพชิตในธรรมวินัย ที่เรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ มีความเคารพยำเกรงกัน มีความประพฤติกลมเกลียวกันอยู่ นั่นจะพึงงามในธรรมวินัยนี้โดยแท้นะ ผมก็โยงมาสู่ภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยโอ้โหบวชมาแล้วเนี่ยต้องมีความเคารพมีความยำเกรงกันนะอืม แต่ในธรรมวินัยนี้ นะความแก่อ่อนนับเอาตามกำเนิดไหม ไม่ใช่นะไม่ได้นับเอาตามกำเนิดของอายุ นับเอาตามกำเนิดของอะไร กำเนิดของการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ เพราะถือว่าเมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้คือการได้เกิดใหม่ คนนั้นจะมีอายุมากโดยกำเนิดก็ตามแต่ถ้า อุปสมบททีหลัง ก็ต้องกราบไหว้ ผู้ที่ มีอายุน้อยกว่าโดยกำเนิดแต่มาอุปสมบทก่อน นะ ดังนั้นนับเอาเกณฑ์การอุปสมบทเนี่ยเป็นเกณฑ์นะ ถือว่าเป็นการเกิดใหม่เป็นการกำเนิดขึ้นนะ ในธรรมวินัย นะ ดังนั้น พระผู้มีพระภาคก็จะให้ผู้ แก่เนี่ย เรียกผู้อ่อนว่าอาวุโส หรือชื่อหรือโคตร แล้วก็ผู้อ่อนเนี่ยเรียกผู้แก่หรือผู้อุปสมบทก่อนเนี่ยว่า พันเต แปลว่าท่านผู้เจริญ หรืออายัสมานะ หรือถ้าผู้พันเตนั้น ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนกุลบุตร ก็ให้เรียกว่าอาจารย์ได้เพิ่มขึ้นอีกนะ หรือ พันเตผู้พันเตนั้นเนี่ยเป็นผู้ชักนำกุลบุตรเข้าหมู่ นะเป็นคนแรกที่จะอบรมสั่งสอนก็ให้เรียกผู้นั้นว่าอุปัชฌาย์อย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็เป็นการ เคารพกันตามฐานะอ่อนแก่ในธรรมวินัย นะ หรืออีกมุมหนึ่งเรื่องของความแก่อ่อนความเคารพเนี่ยพระองค์ก็ ใช้คุณธรรมของการที่ สามารถ เจาะกระเปาะฟองอวิชชาออกได้เป็นคนแรก นะอย่างเช่นที่พระองค์ เคยถูกพวกพราหมณ์ตำหนิว่าเนี่ย ยังบวชมาไม่นานผมยังดำสนิทเลยนะ ยังเป็นหนุ่มอยู่เลย นะได้ข่าวว่าไม่เคารพพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่เลย ที่บวชมานาน พระองค์ก็เลยยก เรื่องของ ไก่ นะขึ้นมาว่าออกไข่มาแปดฟองสิบฟองสิบสองฟองก็ดีเนี่ย ลูกไก่ตัวใดเจาะกระเปาะฟองไข่ออกได้เป็นตัวแรกเนี่ยลูกนั้นควรถูกเรียกว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหมอืม พราหมณ์ก็ตอบว่าใช่ ในเมื่อตถาคตเนี่ยสามารถเจาะกระเปาะฟองอวิชชาคือความไม่รู้ออกได้เป็นคนแรก เข้าถึง นิพพานนะความไม่ตาย นะ ความมั่นคงความเที่ยงแท้ สภาพที่เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏหรืออสังขตาธาตุเนี่ย ได้เป็นผู้แรกเนี่ย พระองค์ไม่ได้ไม่ควรได้รับการสมควรเรียกว่าเป็นผู้พี่หรือนะ อันนี้พราหมณ์ก็เลยยอมนะเพราะว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นในครั้งพุทธกาลทั้งหมดเนี่ย ยังไม่มีใครสามารถที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ยังไม่มีใครสามารถที่จะบอกถึงเส้นทางอันเป็นไปตามลำดับ อย่างถูกต้องสอดคล้อง นะ ตรงตามความเป็นจริงเพื่อให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ มีพระผู้มีพระภาคพระองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้น นะนี่ก็เป็นเกณฑ์ นะในการ ที่จะเคารพกันนะ อภิวาทอัญชลีกันอย่างนี้ <coughs> พระองค์ตรัสต่อไปว่าภิกขุทั้งหลาย การกระทำของโมฆบุรุษเหล่านั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส นะ ครั้นแล้วทรงธรรมมีคาถารับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย เราอนุญาตการกราบ ไหว้ การลุกลับ การทำอัญชลีกรรม การทำสามีจิกรรม อาสนะที่เลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ตามลำดับผู้แก่กว่า อันหนึ่ง ภิกขุไม่ควรเกียรติกันเสนาสนะของสงฆ์ ตามลำดับผู้แก่กว่า รูปใดเกียรติกัน ต้องอาบัติทุกกฎ ก็โยงไปถึงเรื่องที่ พระสารีบุตรต้องมานอนโคนไม้นะ เพราะว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์แต่ละคนก็ ไปจับจองกุฏิให้กับอาจารย์ตัวเอง ทั้งที่มีพรรษายุการเนี่ยน้อยกว่า พระสารีบุตรนะพระองค์ก็เลยยกเรื่องสัตว์สามสหายขึ้นมานะแล้วก็ พวกมันเนี่ยเป็นเดรัจฉานก็ยังรู้ถึงการเคารพกันตาม ฐานะ อ่อนแก่นะโดยกำเนิด โดยใช้ต้นไม้นะต้นไทรนั้นเป็นตัววัดแล้วก็พอรู้ว่าใคร เป็นผู้แก่กว่าโดยกำเนิดก็รับฟัง โอวาทรับฟังคำสอนของผู้นั้นนะ แล้วนกกระทาก็เลย สอนให้อยู่ในศีลในธรรมแล้วหลังจากตายไปไอ้สัตว์สามตัวนี้ก็เลย ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นะเปลี่ยนฐานะจาก เดรัจฉานไปสู่เทวดาเลย ซึ่ง เป็นฐานะที่เกิดได้น้อยมากมีเพียงแค่ เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเมื่อกายแตกทำลายแล้วจะได้ มีโอกาสไปเกิดใน มนุษย์หรือเทวดาส่วนใหญ่ ในปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเนี่ยจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยคือเกิดซ้ำ หรือไปสู่เปรตหรือไปสู่นรกนะ ดังนั้น ในธรรมวินัยนี้ อาสนะที่เลิศ นะ น้ำที่เลิศ บิณฑบาตที่เลิศเนี่ย เราจะ พิจารณาให้แก่ผู้ที่มี พรรษายุการมากที่สุดก่อนคือหรืออุปสมบทก่อนนั่นเองนะ เป็น ลำดับต้นนะเห็นไหมเพราะเราจะดูว่าอย่างที่บอกมาเนี่ย แม้ เขาจะยกมาถึงว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นอรหันต์หรือเป็นผู้ ได้วิชาสามนะหรืออภิญญาหกก็ตาม นะ พระผู้มีพระภาคก็บอกว่ายังนะยังไม่เห็นด้วยนะ ก็เลยยก ตัวอย่างเรื่องเรื่องสัตว์สามสหายแล้วก็ ลำดับอ่อนแก่ขึ้นมาให้ได้ทราบนะ ดังนั้นอันนี้ก็ เป็นเรื่องของนะการ เคารพคารวะนะการมี อารมณ์ที่เป็นภูมิของสุคติ นะ ตรงนี้จะนำพาเราให้เกิด อุปนิสัยที่ดีนะเป็นกุศลเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศล นะ ดังนั้น การที่เรามีความเคารพกันเนี่ยก็อย่าไปมองว่าโอ้คนนี้นะ เป็นคนที่เป็นคนยอมคนเป็นคนที่ จะถูกเขารังแกได้ง่าย นะ ก็อย่าไปมองอย่างนั้น นะเพราะอันนี้เป็นภูมิของสุคติภพ อย่างน้อยเขาได้สั่งสมอารมณ์ที่เป็นกุศล อันเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้นะ วันนี้ก็ได้ นำอุปมา นะ ในเรื่องของสัตว์สามสหายมาให้พวกเรา ได้ทราบนะ ก็ จะได้เป็น ข้อมูลให้พวกเรานะ ได้นำไปประพฤติปฏิบัตินะกันต่อไป นะ ซึ่งตรงนี้เราก็ จะเห็นว่า ตัวกุลเชษฐาปจายนธรรมที่พระเจ้าเคยตรัสเนี่ย ว่ามันจะ หมดไปเมื่อมนุษย์เนี่ย อายุลดลงเหลือสิบปีเนี่ยนะ นี่ก็จะสอดรับกันเป็นคุณธรรมที่เป็นฝั่งของกุศลนะ ดังนั้นก็ให้เรา ประพฤติปฏิบัติแล้วก็รักษานะคุณธรรมตรงนี้เอาไว้
ตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ